ท่านทั้งหลาย เราเป็นมนุษย์สังคม เราอยู่โดยโดดเดี่ยวไม่ได้ ทุกอย่างเราได้ช่วยกัน ให้เกิดเป็นสังคมที่น่าอยู่ เรามีเสื้อใส่เรามีกางเกงเรามีรองเท้าเรามี ทุกอย่างที่เรามีอยู่ขณะนี้ก็มาจาก ความหลากหลายของสังคม ความหลากหลายไม่ได้เป็นความเสียหาย แต่เป็นความงดงามของสังคมที่เรามีอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้สังคมนี้ต้อง สูญเสีย ความงดงามไป เพราะคนในสังคม ยังขาดความตระหนัก และความสำนึกว่าการอยู่ร่วมกันต้องอยู่กันด้วยความหมายของคำว่า วาจาต้องไพเราะ สงเคราะห์ช่วยเหลือกัน ทำความเชื่อให้มันตรงต่อความดีความงามและความถูกต้อง การช่วยกัน ให้สังคมเราน่าอยู่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ เราอยู่กันคนละไม่เกินร้อยปี นั้นสังคมเรามาถึงวันนี้ขอให้เป็นสังคมแห่ง ความสันติสุขและสันติภาพ สันติสุขเกิดได้ต่อเมื่อเรา หาความพอดีให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ภาษาพระเรียกว่าสันโดษ คือรู้จัก พอใจตามมียินดีตามได้ อย่ากลายเป็นบุคคลที่ขาด ความสำนึกและตระหนัก ช่วยแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจ เอาใจเขาไปใส่ใจเรา ว่าเขาก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันใด เราก็รักสุขเกลียดทุกข์ฉันนั้น อย่ากอบโกยมาเพื่อ ความมั่งมีของเราและวงตระกูลของเรา ขอให้รู้ว่าคนทั้งโลกและทั้ง ที่มีอยู่นี้คือญาติเราพี่น้องเราขอให้เราได้ช่วย จัดการเฉลี่ยแบ่งปันด้วยการให้ทาน แล้วก็ช่วยกันรักษาความเป็นมนุษย์ แล้วช่วยกันรับผิดชอบในการให้เห็นว่าคนยุคเราคือยุคแห่งความร่มเย็นเป็นสุข ขอให้มีความสุขด้วยการที่เราได้แบ่งปันช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นสังคมน่าอยู่ เจริญพร